บอกแล้วนะฮะว่าปีนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะถึง 10 chapter ไหมกับ Garten of Banban นะฮะ มาได้รวดเร็วทันใจนะครับใน chapter 4 trailer ตัวใหม่นะครับ trailer นี้น่าจะเป็น trailer ตัวเต็มตัวจริงก่อนที่จะปล่อยเกมออกมาแล้วนะฮะเพราะว่าความยาว 1.16 นะครับ1นาที16 วินะฮะ ก็ chapter ที่ 4 แล้วโอ้อีกไม่กี่เดือนไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ไปได้ไกลอยู่นะฮะเกมนี้ไม่น่าเชื่อจากเกมที่เหมือนจะเป็นเกมที่ทำออกมาขำๆแต่ตอนนี้ไปจริงจังแล้วนะครับตัวละครตัวใหม่หรือเปล่าอันนี้เอ๊ะไม่ใช่อันนี้คือตาต้าเบิร์ดอ่ะเรามาดูกันเลย ตาต้าเบิร์ดตาต้าเบิร์ด ตัวสีฟ้าเหมือนโกด สเลนชื่ออะไรนะหอยทากอันนี้ใครอ๋อนี่นายอำเภอ เฮ้ยเราวิ่งตามเขาจัมเบอร์จอร์จ จัมเบอร์จอร์จนี่อยู่ทุก chapter เลยนะ System พังนะฮะแล้วก็สตินเจอร์ฟินก็ยังอยู่ครับ ใช้โดรนเหมือนเดิมแล้วก็มีเจ้าตัวเล็ก แล้วก็เจ้าโอพิล่าเบิร์ด อันนี้ห้องใหม่ ฉากก็ยังเหมือนเดิมเอ๊ะเป็นพวกเราเหรอในอำเภออ้าวบาบาลีน่าทำไมโดนขังล่ะ ต้นแอปเปิล ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นฉากที่เรียบง่ายนะฮะ <laughs> จัมเบอร์จอชมีจับเวลา มีเก็บคีย์การ์ดไอ้สบู่ ห้องเห็ดอันนี้ของนายอำเภอเอ้ยแต่มีตัวใหม่จิงโจ้เมื่อกี้ Nothing is funny enough มันไม่มีอะไรที่น่าตลกนะครับไม่มีอะไรน่าสนุก จิงโจ้โอ้นั่งบนเก้าอี้บัลลังก์เลย เป็นคนคุมเรื่องหรือเปล่า Garten of Banban Chapter ที่ 4 ตัวละครหลัก สีเขียวสีม่วงคือตัวนี้เลยฮะเป็นตัวตลกนะครับเจสเตอร์แต่ว่าร้องไห้นะทั้งคู่เลยดูอีกรอบหนึ่ง มีพลาดอะไรไปบ้าง เจ้าตาต้าเบิร์ดกำลังโกรธ ตาขาวตาโตเลยหอยทากก็ไม่ค่อยมีบทนะ เดินตรงกลางทีหนึ่งแล้วก็หายไปเลยตอนนั้น Hello ว่าไง คราวนี้ก็มานั่งอยู่ในห้องเหมือนโดนขัง ใช่ เหมือนแบบลีน่าโดนขังเหมือนกัน มีกดเรียกได้ครับเมื่อกี้เห็นไหมซ้ายมือแล้วก็คุณนายอำเภอนะครับกำลังวิ่งไปไหนไม่รู้พาเราวิ่งไปเอ้ยข้างหน้าตรงนี้คือห้องเมื่อกี้ตอนท้ายหรือเปล่า ห้องที่จิงโจ้นั่งอยู่อ่ะแต่ตรงนี้เป็นทางเชื่อมนะฮะจัมเบอร์จอชเหมือนกันโดนขังเหมือนกันนี่แสดงว่าตอนสู้กันแล้วก็โดนขังไม่สิหอยทากไม่ได้สู้นะ แต่จัมเบอร์จอชเนี่ยคือสู้กับแบนแบนอ้าวแล้วแบนแบนล่ะ ผมไม่เห็นแบนแบนแฮะแต่ว่าใน trailer ก่อนหน้าแบนแบนยังขยับอยู่เลยนะ แต่ใน trailer นี้ไม่มีแฮะ มีแบนเบลีน่าอันนี้เหมือนจะโดนล็อกเอาไว้ครับล็อกแขนเอาไว้ไม่ขยับ แสดงว่ามีคนบงการส่วนห้องนี้ระบบล่มสตินเจอร์ฟินอ้าวนี้ก็โดนขัง โดนล็อกอยู่ใช่แสดงว่าโดนขังหมดเลยนี่ ตัวละครก่อนหน้า ที่ไม่เห็นก็มีแนบแนบ แนบนาลีน่าใช่ไหมที่ไม่เห็นเป็นแบน โดนขังไว้หมดเลย คุณนายอำเภอขังเหรออันนี้ตัวเล็กอ๋อตัวเล็กเหยียบอยู่แสดงว่าเราต้องร่วมมือกันเนี่ยตัวเล็กเหยียบอยู่นะฮะเป็น puzzle ร่วมมือกับเรา อันนี้เป็นห้องขังเหมือนกันครับ ท่อแอร์นะฮะอาจจะมุดลงไปได้ อันนี้ทางเดินที่มากับนายอำเภอแล้วก็เจ้าตัวเล็ก เหมือนเป็นพวกเรา เนี่ย โบลิ่งคือติดตัวเธอมาใช่ไหมตอนที่สอน ครูกาย ห้องแอปเปิลคืออะไรเหมือนเป็นห้องอาหาร มีแอปเปิล ทางลงไปข้างล่างตรงนี้ เป็นห้องของใครแล้วก็ลิฟต์3ตัว ต่อกัน ห้อง puzzle อันนี้ Jester ใช่ไหมไม่ใช่ จัมเบอร์จอชมีปุ่มให้กดปุ่มให้กดเป็นเก้าอี้แล้วก็ปุ่มให้กดเป็นรูปคล้ายๆรูปดวงอาทิตย์ เป็น puzzle แน่นอนมีเวลา คีย์การ์ดอ๋ออันนี้ห้องอันนี้ที่แขวนอันนี้อีกแล้วที่แขวนอันนี้ที่พูดได้นะฮะเลื่อนได้พูดได้มีประตูอยู่ตรงนี้ด้วยเก็บการ์ดมาตรงนี้มีที่หยอด ตั๋ว ใส่ตั๋วอ๋อไม่ใช่สบู่ตั๋ว นี่จิงโจ้ ไม่ใช่ห้องของนายอำเภอครับผมเข้าใจผิด มีเห็ดเหมือนกันไงแต่ว่าอันนี้เป็นห้องจิงโจ้เลยมาตั้งแต่ chapter ที่แล้วแล้วนะ เกริ่นมาเกริ่นมาแต่ตัวยังไม่ปรากฏมีรูป แล้ว Jester อยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นฉาก Jester เลย นายอำเภอมี Jester ไม่มีในรูปนี้แสดงว่าน่าจะเป็นคนละพวกโอเคนี่คือ trailer ตัวใหม่ใน chapter ที่4นะครับก็น่าจะอีกไม่นานประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์อาจจะเร็วกว่านั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ